สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันในเกม Forsaken World Mobile ครับผมสำหรับเกมนี้ก็จะเป็นเกมจาก พี ซี เกมหนึ่งที่ port ลงมาอยู่ในเวอร์ชันมือถือนั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็จะมีภาษาอังกฤษเรียบร้อย หลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยผมเคยแนะนำไปจะเป็นเวอร์ชันภาษาจีนนะครับ ใครที่สนใจก็ลิงก์โหลดจะอยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ ตัวเกมจะเป็นแนว เอ็ม เอ็ม โอ เนาะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศเลยกันละกันนะครับ ในส่วนของเซิร์ฟเวอร์นะตอนนี้เนี่ยก็ยังมีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับผมอนาคตอาจจะเพิ่มเติมเข้ามา อันนี้จะเป็นตัวละครที่ผมได้ทำการสร้างไว้นะครับ ก็จะเป็นนักเวทนะครับอ่ะเดี๋ยวกดบวกเข้ามาตรงนี้ครับผมอ่ามันจะมีสายอาชีพให้เราเลือกทั้งหมด เจ็ด สายด้วยกันนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่ Warrior เลยนะครับผมนี่ฮะประมาณนี้ครับ ตัวเกมก็ถือว่าภาพสวยในระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าในส่วนของรูปแบบ gameplay ต่างๆนะครับ มันก็จะเหมือนกับเกม เอ็ม เอ็ม โอ ทั่วๆไปที่มันมีเปิดมาให้เล่นกันเยอะแยะมากมายนะครับ ก็เกมสไตล์จีนก็น่าจะรู้กันดีนะครับว่ามันจะเป็นประมาณไหนนะครับผมอ่ะในส่วนของสายอาชีพเนี่ยนะครับ Warrior สามารถที่จะแบ่งมาเป็น Paladin ได้นะครับผมแล้วก็แบ่งมาเป็น Hexblade นะครับซึ่งมันจะมีความแตกต่างกันไหมฮะเออนะครับ Warrior จะเป็นแบบนี้ธรรมดาอ่า Paladin ก็จะมีตรงนี้ครับเพิ่มเติมเข้ามานะครับ Hexblade ก็จะมีเนี่ยฮะเป็นแสงๆตรงนี้ครับตรงมือเนาะประมาณนั้นนะครับ ต่อมาครับอันนี้จะเป็น Mage นั่นเองนะครับนี่นักเวทที่ผมเลือกไปนะครับ ก็สามารถเลือกเปลี่ยนเป็นเอ่อ Elementalist นะครับผมนี่ประมาณนี้อ่าแล้วก็ Arcanist นะครับผมนี่ประมาณนี้ครับอืมนะต่อมาครับ Rogue ครับผมอ่ามันก็จะมีแยกย่อยออกมาเป็น Assassin นะครับนี่อ่าแล้วก็ Shadow ครับผมนี่ประมาณนี้อ่าถือว่าก็เท่ในระดับหนึ่งนะอืมก็ต้องบอกก่อนว่าในส่วนของสายอาชีพแต่ละสายถึงแม้ว่าเราจะเลือกไปแล้วเนี่ยเวลาเราเข้าไปเล่นเราสามารถสลับเปลี่ยนเป็นเอ่อสมมุติเราเลือกเลือก Shadow ไว้ใช่ปะเราสามารถเลือกเปลี่ยนเป็น Assassin ได้นะครับแต่ว่ารู้สึกมันจะเปลี่ยนได้แค่ครั้งเดียวนะครับครั้งต่อไปเนี่ยอ่าถ้าคุณจะเปลี่ยนอีกคุณจะต้องเสียตังค์อะไรประมาณนั้นนะครับผมอืมอ่ะโอเคต่อมาครับ Priest ครับผมนี่อ่าประมาณนี้แล้วก็จะเลือกเปลี่ยนมาเป็น Celestial ครับผมอ่าแล้วก็มี Oracle ครับตามนี้เนาะเออต่อมาครับ Vampire นี่ฮะอ่านี่ก็หน้าตาเป็น Vampire ชัดเจนนะครับผมจะเปลี่ยนมาเป็น Flame Rig ได้นะครับผมแล้วก็มี Shadowcraft นะครับตามนี้อ่ามันก็จะมีความแตกต่างออกไปนะครับผมอืมต่อไป Gunner ครับผมนี่อ๋อนี่ครับอืมอันนี้ก็จะเปลี่ยนมาเป็น Gunslinger ได้นะครับแล้วก็เปลี่ยนมาเป็น Artificer นะครับผมนี่ฮะเอ้ยมีเอ่อเหมือนมีโดรนนะอันนี้ครับผมประมาณนั้นประมาณนั้นแล้วก็สุดท้ายเลยครับก็จะเป็น Ranger นะครับหรือว่านักธนูนั่นเองนะครับผมนี่อ่าอันนี้ก็จะออกเท่ๆหน่อยนะครับหูก็จะเป็นแบบหูเอลประมาณนั้นนะครับเผ่าเอลเนาะจะเลือกเปลี่ยนมาเป็นเอ่อ Sharpshoot ได้นะครับแล้วก็ Jungle นะครับผมนี่อันนี้อ่า Jungle ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เหมือนจะมีเอ่อมีนกบนหัวนะครับ jungle เนี่ยเนี่ยมันจะมีแบบโผล่ๆมาอยู่นิดนึงเมื่อกี้เนี่ยนะประมาณนี้ครับ ก็เมื่อเราเลือกตัวละครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้กด next ไปอีกรอบหนึ่งนะครับ มันจะเข้ามาทำการนี่ครับ ปรับแต่งหน้าตาตัวละครเพิ่มเติมนะนี่เห็นไหมอ่าก็ปรับได้นะครับ ประมาณนี้นี่ชึบชึบจะเอาหน้าตาแบบไหนล่ะนะครับ แล้วแต่ว่าเราชอบนะครับผมอ่าต่อมาก็จะเป็นทรงผมนะครับ ก็เปลี่ยนได้อีกนิดหน่อยนะครับ ประมาณนี้จ้านี่อ่านะครับ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของสีผิวนั่นเองนะครับผมอ่าก็เปลี่ยนได้จะเอาขาวดำเอ่อหรือว่าสีชมพูหรือว่าสีอะไรยังไงก็แล้วแต่คุณนะครับ ประมาณนี้ ต่อไปก็จะเป็นเอ่อในส่วนของหน้าตานะครับ คิ้วตาจมูกปากต่างๆนะฮะก็มาปรับแต่งจากตรงนี้ได้เลยนะครับผมอืมนะก็เอ่อต่อไปนะครับนี่มีเมคอัพด้วยนะฮะนี่ครับผมนี่คิ้วตาจมูกปากนั่นแหละนะครับ ประมาณนี้อ่ะต่อไปครับอีกอันหนึ่งเนาะอันนี้รู้สึกว่าอ่าจะเป็นแบบว่านี่ฮะสามารถปรับเปลี่ยนได้ครับนี่เป็นแบบกลางคืนกลางวันอะไรประมาณนั้นนะครับผมอืมก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับ พอเราทำการปรับแต่งเสร็จเรียบร้อยก็กดตั้งชื่อแล้วก็กด start game เข้าไปเลยจบนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะมาเล่นตัวของผมนะที่ผมสร้างไว้นะครับผมกดออกมาครับนี่ตรงนี้เลยนะเออเพราะว่าเมนูหลายๆอย่างมันปลดล็อกไปแล้วนะครับอ่ะกดเข้าไปปึ๊บนี่เข้าไปดูบรรยากาศเลยครับ ตัวเกมถือว่าคนเล่นค่อนข้างเยอะนะสำหรับเกมนี้นะครับอืมอ่ะโอเค จะมีโฆษณาเข้ามาครับนิดนึงนะฮะอันนี้จะให้เราไปทำอะไรไม่รู้นะครับ ยังไม่ไปดีกว่า นี่เข้ามาแล้วเรียบร้อยอ่าบรรยากาศนะครับ ข้างในเซิร์ฟเวอร์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะฮะนี่อ่ะเดี๋ยวปิดตรงนี้ก่อนอ่าโอเคอ่าจะได้แบบว่าเอ่อเห็นชัดๆนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้นะฮะดูดิเห็นไหมบรรยากาศนะครับ ภาพเกมถือว่าสวยในระดับหนึ่งเลยแหละนะครับผมอืมนี่เออซูมเข้าซูมออกได้นะครับนี่ครับซูมเข้ามาดูในส่วนของตัวละคร <coughs> นี่ประมาณนี้ครับประมาณนี้อ่าโอเคนะครับโอเคขยายออกมานะครับแล้วก็เราจะมีสัตว์ขี่เรียบร้อยนะครับนะตอนนี้นี่ตัวนี้อ่านี่ครับผมปึ๊บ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 ก็ในส่วนของ quest ต่างๆนะครับ มันก็จะมีให้เรากดรับเนาะตรงนี้นะครับ ด้านซ้ายของจอนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูเมนูตรงนี้ฮะอ่าสัตว์ขี่นี่ครับกดเข้ามาเอ่ออันนี้เนี่ยจะเป็นสัตว์ขี่ที่เราได้มาแบบฟรีๆเนาะก็สามารถกดอัพได้เลยครับอัปเกรดไปนะครับผมอืมให้สัตว์ขี่แล้วแบบเราเจ๋งขึ้นอะไรประมาณนั้นนะฮะนี่ฮะอัพไปได้เลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็กดเอ่อรับได้นะครับผมนี่ฮะอัพความสามารถเพิ่ม power ตัวละครของเราเข้าไปนะครับ แล้วก็จะมีเอ่อสัตว์ขี่ตัวอื่นนะครับ ดูดิเห็นไหมค่อนข้างที่จะอลังการพอสมควรเลยนะครับ สัตว์ขี่ดูนะฮะเอออ๋อ มีหลายแบบนะครับ ขี่หุ่นยนต์ได้ด้วย ขี่ไดโนเสาร์ ขี่มังกรอะไรอย่างนี้นะครับ โอ้โห ตรงนี้สีทอง อย่างเท่ฮะ อืม แต่ก็ถ้าเกิดจะได้ก็คงแบบต้องเติมเงินอะไรค่อนข้างเยอะหรือเปล่านะครับผม อ่า อลังการทีเดียวนะฮะ ดูดิ โอ้โห สุดจัด ขี่หุ่นยนต์ ขี่มังกร โอ้โห มีมอไซค์ด้วยนะฮะ นี่ อ่า ยูนิคอร์นธรรมดานะครับ ประมาณนี้นะ ในส่วนของสัตว์ขี่นะครับ ก็จะมีสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับ นี่ อันนี้คือสัตว์เลี้ยงของเรานะครับ ก็สามารถที่จะเอามาใส่ในช่องตรงนี้ได้เรื่อยๆนะครับ แต่ว่าก็ต้องแบบว่าทำการแบบไป เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ไปจับมานะครับ คือสัตว์เลี้ยงเนี่ยสามารถจับได้นะ อย่างเช่นตัวนี้เนี่ย ผมไปจับมานะครับผม เนี่ย มันจะพาเราไปจับนะครับ ตอนแรกคือผมยัง ยังแบบไม่มี ยังไม่ได้ก็ไปจับเอานะครับผม ประมาณนี้นะ แล้วก็มีแบบว่าเนี่ยครับ เอ่อ ทำการอัพความสามารถเพิ่มเติมเข้ามานะครับ โดยการใช้โซตรงนี้เนี่ยเห็นไหมฮะ ถ้าเกิดว่าเราเห็นแล้วว่าความสามารถมันโอเคนะครับเนี่ย ก็ดูง่ายๆสังเกตตรง power ตรงนี้ครับ ตอนแรกมันแค่ หมื่นแปดพัน เนาะ ตอนนี้ สองหมื่นหกพัน นะครับ เราจะเปลี่ยนไหม ถ้าเกิดเราจะเปลี่ยนเราก็กดตรงนี้เลย นี่ฮะ ก็เปลี่ยนแล้วเรียบร้อยนะครับ เนี่ย power ขึ้นมาชัดเจนแล้วนะครับ ประมาณนี้นะฮะ อืม เนาะ ก็คร่าวๆจะเป็นประมาณนี้นะครับ อืม ตัวเกมเนี่ยยังมีเมนูอะไรอีกเยอะนะครับ ที่ยังไม่ได้ปลดล็อกนะ อันนี้ผมแค่ให้ดูแบบเป็น เอ่อ ตัวอย่างคร่าวๆ อ่ะ เดี๋ยวกดไปตาม quest ก่อนละกันนะครับ นี่ อันนี้จะเป็นการวาร์ปไปครับผม ชึบ อ่า ในส่วนของการ เอ่อ โจมตีต่างๆนะครับ ก็จะเป็นรูปแบบของ auto ทั้งหมดนะครับผม อืม โอเค ไปเลยจ้า นี่ วิ่งไปแล้วครับผม วิ่งไปรับ quest นะอันนี้ แผนที่ก็กดขยายได้นะครับ แล้วก็สามารถกดติ๊กได้เลยนะครับ ตัวละครก็จะวิ่งไปตามจุดที่เรากดติ๊กไปตรงนั้นๆได้เลยนะครับผม หรือว่าเราอยากจะ warp ไปที่อื่นแล้วก็กดตรง world ตรงนี้มานะครับ จะกลับเมืองก็กดติ๊กเข้าไป มันก็จะ warp ไปแล้วแค่นั้นเอง เออ โอเค โ อ้ย quest ไปครับผม
Thank you for helping us, outsider.
ชึบ power เราก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆฮะ
Please send a message to our oracle that the orcs seek peace
อืม ผมไม่แน่ใจว่าผมอยู่กิลด์ใครเหมือนกัน นะ
as well.
กดกิลด์เข้ามาแบบมั่วมากนะครับ พอเราเข้ากิลด์ไปแล้วเราจะแบบ เอ่อ มีแบบได้นู่นนี่นั่นอีกเยอะแยะเลยนะฮะ เออ เขาจะมีแจกแจกอะไรอยู่นะครับผมในส่วนของกิลด์อ่ะ อืม โอเค วิ่งไป อันนี้ก็วิ่งไปรับ quest ต่อนะครับ อยู่ตรงไหนวะเนี่ย ไกลเปล่า อ่ะ ไม่ค่อยไกลมากนะครับ ถึงแล้ว นี่ไง
Thank you, hero.
มันก็จะมีให้เรา วิ่ง quest แบบนี้
I didn't find what you were looking for,
ไปเรื่อยๆครับจัดการกับ
but I do believe you shall be recognized by the gods for your will
คุยกับ เอ็นพี ซีนู่นนี่นั่นไปนะฮะ เห็น ไหม วิ่งคุยไป แล้วก็จะมี quest บาง
and courage.
quest นะครับ ที่มันจะจำกัดเวลาไว้
Ferris.
อย่างเช่น quest นี้ฮะ ก็คือเราทำไปเรื่อยนะครับ ให้มันทันในส่วนของเวลา หนึ่งชั่วโมง สิบเก้า นาทีตรงเนี้ย
We'd better head back to Risingblade and report to the captain.
ถ้าเกิดทันเราก็จะได้ไอ้ตัวสัตว์เลี้ยงมาใหม่ นะครับผม
Maybe he knows something.
อืม ทำไมมันไม่มีการโจมตีอะไรเกิดขึ้นเลยวะนะตอนนี้ เป็น quest ที่แบบว่าให้มาคุยกับ เอ็น พี ซี ซะส่วนใหญ่นะครับ อืม
Well, it's not that simple.
โอเคเรียบร้อย อ่า
Talk to Marius for the details.
level boost แล้ว ชึบ ถือว่าก็เล่นในโปรแกรมจำลองก็ไหลลื่นดีนะครับ อืม
The artifact you were looking for was here all along.
ในส่วนของการ เล่นบนโทรศัพท์อาจจะแบบ ดีกว่าเดิมก็ได้นะฮะ ภาพอาจจะสวยกว่านี้
Take it to the goddess.
นะโปรแกรมจำลองอาจจะแบบว่า
I hope it will
ทำภาพออกมาได้ไม่สวยมากมายนักนะครับ อืม นะมีเมนูอื่นเนี่ย เมนูนี้ครับ กดเข้ามาดูครับ เราสามารถอัปเกรดอุปกรณ์ได้เลยโดยการกดตรงนี้ครับ กด all ทีเดียวจบนะครับผม แล้วก็จะมีให้เราใส่รูนให้กับอุปกรณ์ได้นะครับ เนี่ย ถ้าเรามีก็กดใส่ไปได้เลย นี่ครับผม ใส่รูนเข้าไป นี่เห็นไหม เรียบร้อยนะครับ แค่นั้นเองนะ เมนูอื่นๆก็ยังอีกเยอะครับ แต่ว่าค่อยๆไปค่อยๆไปกันละกันนะฮะ แล้วก็อันนี้เขาจะให้เราเข้าไปทำอะไรเอ่ย ลองดูดิ ชึบ จัดการ คือมันจะมีแบบเนี่ย อันนี้เป็นบอสนะครับผมประมาณนั้นนะ จัดการกับบอสประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีเนี่ยฮะ ตรงนี้ครับผม เป็นแบบว่าไปจัดการกับบอสในแต่ละด่านนะครับ ตามระดับเลเวล นะครับ อืม มันก็จะมีให้เราเข้าไปหาคงหาของอะไรเงี้ย แล้วก็เอ่อจะมีแบบ skill ด้วยนะ skill บางอันเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดเราอยากจะปลดล็อกเนี่ย เราต้องเอ่อทำการแบบว่าไปจัดการกับบอสถึงจะได้ skill นั้นมานะครับผม มันจะมีบอกอยู่นะฮะเนี่ยเดี๋ยวกดเข้ามาตรง skill นะครับ เนี่ยเนี่ยอย่างเช่น skill ต่างๆพวกนี้ที่มันแบบ จะปลดล็อกแล้วนะครับ เราจะทำยังไงเราจะปลดล็อกอะไรเงี้ยนะฮะเนี่ยอย่างเช่นอย่างนี้ครับ เราก็ต้องเอ่อเข้าไปตรงนี้ฮะ Go Challenge นะครับ แล้วมันจะพามาอย่างนี้ครับ คุณต้องไปจัดการกับไอ้ตัวนี้นะ คุณถึงจะได้ skill นี้มา <laughs> ประมาณนี้นะครับผม เออ ถ้าไม่ไปจัดการก็ไม่ได้ skill นะครับ แค่นั้นเองนะฮะ แล้วก็ skill อื่นๆที่เรามีอยู่นะครับ เราก็กดแบบว่าอัปเกรด all ได้เลยนะครับ แค่นั้นเองนะ แล้วก็อย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ตอนต้นว่าในส่วนของคลาสเนี่ย เราสามารถสลับสับเปลี่ยนได้นะครับ ในส่วนของครั้งแรกนะครับ เปลี่ยนแบบฟรีๆได้นะครับ แต่ว่าครั้งต่อไปเนี่ย ถ้าเกิดเราจะเปลี่ยนอีกนะครับ มันก็จะมีกำหนดแล้วนะครับ ว่าถ้าคุณจะเปลี่ยนเนี่ย คุณต้องเอ่อเสียงงเสียเงินอะไรก็ว่าไปนะครับผม อืม สามารถที่จะแบบกดตรงนี้ได้เลยเนี่ย มันจะเตือนอยู่นะครับ แค่นั้นเองนะครับ ทดลองก่อนก็ได้นะครับผม ว่าเราจะแบบทดลองการเล่นเป็นยังไงสำหรับตัวละครอาชีพนี้ประมาณนั้นนะครับ อืม โอเค ตามนี้นะ เออ แล้วก็มีอะไรอีกอ่ะ อืม อันนี้ อันนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของเอ่อชุดแฟชั่นเขานะฮะ เอ่อ ตอนแรกเรามาเราจะได้เป็นชุดนี้นะครับ พอต่อไปเล่นเรื่อยๆเราก็จะได้เป็นชุดนี้มานะครับ อันนี้คือตัวเกมเขาให้มานะครับ แล้วก็จะมีชุดอื่นๆนะครับ นี่ ก็ค่อนข้างที่จะอลังการทีเดียวนะฮะ นี่เห็นไหม ชึบชึบชึบ อืม อาวุธชุดเกราะอะไรต่างๆนะครับ มีหมดแหละนะครับผม อ่า อ่า ทรงผมก็มีเห็นไหมฮะ ให้เรามาแบบทดลอง อ๋อ นี่ อ่า ผมสั้นก็ว่ากันไปนะครับ อืม อันนี้เป็นชุดเซตนะฮะ ชุดเซต อุ๊ย มีชุดอย่างนี้ด้วย อันนี้เตรียมไปอาบน้ำนะครับ ชุดนี้ เออ แล้วก็ อ่ะ อันนี้ก็ชุดอื่นๆนะครับผม อืม ประมาณนี้แหละนะครับ เฮ้ย activate ได้เหรอ โอ้ activate ได้เว้ย ชุดนี้อาจจะ โอเคนะครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะ ยังไงก็ลองเข้ามาดูกันละกันนะครับ อืม แล้วก็ในส่วนของ setting ก็กดเข้ามาตรงนี้นะครับ มันก็จะมีให้เราปรับนะครับ ตอนนี้ผมปรับแบบ Ultra เรียบร้อยนะฮะ ภาพก็จะได้ตามที่เห็นนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเองนะ อ่ะ เดี๋ยวให้มันกด quest ไปต่อนะครับ อืม ในส่วนของเมนูของตัวเกมทั้งหมดเนี่ย ผมอาจจะไม่ได้แบบให้ดูทั้งหมดนะ เออ ก็ลองกดเข้ามาดูกันเอาเองนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างเยอะอะ มันปลดล็อกมาแล้วแบบ ถ้าเกิดจะบอกทั้งหมดอะไรทั้งหมดก็คงโอ้นานน่ะนะครับ คือตัวเกมมันจะสอนทั้งหมดอยู่แล้วนะครับ ว่าอะไรเป็นอะไรนะครับ จะเช่นนี้นะครับ ก็จะเป็นปีกเนาะ ก็กดเข้ามามันก็จะมีบอกเลยนะครับ ว่าคุณจะทำการอัพเลเวลปีกได้เลยนะครับเนี่ย อัปเกรด all ไปทีเดียวก็ได้นะครับผม ซึ่งพออัพขึ้นมานะครับ ก็ค่า power ก็จะเพิ่มเติมขึ้นมานั่นเองนะครับ คือมันจะมีแจ้งเตือนนะครับ ว่าคุณควรจะอัพอะไรขึ้นมาเพิ่มเติมบ้างนะครับผม อืม แค่นั้นแหละนะ อืม โอเค ตามนี้นะครับ อืม แล้วก็มีอะไรกัน อะไรที่มันเป็นแดงๆนะครับ ลองกดเข้าไปดูเนี่ย อย่างเช่นอย่างเงี้ย กดรับของรางวัลได้นะครับผม ที่มันเป็นจุดแดงๆขึ้นมานะ ก็กดเข้าไปตรวจสอบให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตัวเกมจะมีระบบเทรดตรงนี้นะครับผม ซึ่งเกมมือถือส่วนใหญ่แล้วนะครับ ในส่วนของ เอ็ม เอ็ม โอ เนี่ย มันไม่สามารถเดลผ่านกันได้นะครับ จะต้องมาซื้อของซื้อของขายของกันอยู่ในตลาดกลางแบบนี้นะครับผม มันก็จะมีบอกอยู่นะครับ มีทั้งประมูลด้วยนะฮะ ระบบประมูลก็มีนะครับ เนี่ย ตามนี้เลยนะครับผม โอเค อุ๊ย เลเวล เจ็ดสิบสอง เราต้องทำ quest อื่นๆนะครับ quest รองอะไรก็ว่าไปนะฮะ หรือว่าจะเอ่อเข้าไปแบบทำ quest อื่นๆตามนี้ครับ อีเวนท์ที่มันมีนะครับ ก็จะช่วยเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี ได้นะครับ แล้วก็ไปหาคงหาของหาอะไรอย่างนี้ได้นะครับ ซึ่งมันจะมีให้เราทำค่อนข้างเยอะเลยนะครับผม อืม นะ จะพาไปแบบจัดการแบบโจมตรงโจมตีอะไรซะหน่อยนะฮะ เอา quest อะไรดีวะเนี่ย
Tap here to open the page.
จัดการกับบอสหน่อยแล้วกันมา quest นี้มาลองดู อืม บรรยากาศในส่วนของการต่อสู้นะครับ นี่ อันนี้เข้ามาจัดการกับบอสนะฮะ นี่ครับ มันก็จะต่อสู้แบบอัตโนมัติแบบนี้ให้เลยนะครับผม เฮ้ย แต่ผมว่าผมน่าจะสู้ไม่รอดว่ะ บอสตัวนี้ โอ้โห โคตรเก่งนะครับ ดูดิ เลือดจะหมดแล้วอะ ลดลงมาเรื่อยๆครับผม ถ้าเราสู้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็เล่นอย่างอื่นไปก่อนนะครับ เก็บเลเวลทำอะไรแบบอื่นไปก่อนนะฮะ แค่นั้นเองนะ อันนี้สู้ไม่ได้แน่นอนนะครับ ตายนะครับ สามารถฟื้นคืนชีพได้นะ แต่ว่าผมไม่ฟื้นดีกว่า เพราะว่าถึงแม้ว่าฟื้นไปก็สู้ไม่ได้อยู่ดีนะครับผม เออ เฮ้ย ฟื้นทำไมวะเนี่ย จะกดกลับเมื่อกี้ แต่ผมกดอีกอันหนึ่ง อ่ะ ไม่เป็นไร กดออกเลย อ่ะ โอเคครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะ อืม โอเค นั่นคือการ เอ่อ สู้กับบอสเมื่อกี้นะครับ อืม นะ เมนูอื่นก็มีครับ อันนี้ก็จะเป็นของแจกให้กับเรานะฮะ อ่า กด activate ได้เลยนะครับผม โอเค เรียบร้อยนะครับ อืม ในส่วนของตัวเกมก็ไม่น่ามีอะไรแล้วล่ะนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ อืม ในส่วนอื่นๆก็ลองเข้ามาดูแล้วกันนะครับ มันจะมีแบบว่าเนี่ย เก็บกงเก็บเกี่ยวอะไรอย่างงี้ด้วยนะครับผม อืม เนี่ย มันจะมีให้เราไปเก็บนะครับ กดไปแล้วมันก็จะพาเราไปนะ เออ ตอนนี้ก็ต้องเล่นไปเรื่อยก่อนนะครับ ให้เลเวลมันเพิ่มเติมขึ้นมานะครับผม อ่ะ เข้านี้สักอันหนึ่งแล้วกันนะครับ จะได้เห็นบรรยากาศนะ ปึ๊บ สามารถกดถ่ายรูปได้ด้วยนะครับ ตรงนี้นะ ถ่ายรูปนะครับ อืม โอเค จัดไปลองดูแล้วกัน อันนี้เป็นไง เออ ไม่รู้ว่าจะสู้ได้หรือเปล่าด้วยนะฮะ <coughs> โอเค อันนี้คือให้เราเข้ามาทำอะไรวะเนี่ย เป็นออโต้นะ ไปแล้วครับ ไปคนเดียวด้วยฮะ โอ้โห ดูแล้วไม่น่าจะไหวเท่าไหร่นะครับผม แต่ว่าเหมือนจะมีคนอื่นๆเข้ามาด้วยนะครับ หรือเปล่าอันนี้ ไม่ชัวร์เหมือนกัน เนี่ย ก็ให้ดูบรรยากาศในส่วนของการต่อสู้คร่าวๆนะครับผม จะเป็นประมาณนี้นะ ระบบการต่อสู้นะครับ การใช้สกง skill ต่างๆนะครับ ว่ามันสวยงามแค่ไหนอะไรยังไงนะ อันนี้ก็เป็นการประกอบการตัดสิน เอ้ย การตัดสินใจว่า เอ่อ จะชอบหรือเปล่า อยากจะโหลดมาเล่นไหมนะครับ ก็ลองดูกันละกันนะครับ ในส่วนของสัตว์เลี้ยงที่เรามีเนี่ย มันสามารถที่จะมาช่วยเราสู้ได้ด้วยนะครับผม อืม <coughs> อืม สู้ไปประมาณนี้นะครับ อ่า ก็เอาเป็นว่าสำหรับตัวเกมนี้ผมฝากไว้เท่านี้เลยก็แล้วกันนะครับ ใครที่ อ่า สนใจก็ลองโหลดไปเล่นกันดูนะครับ ลิงก์โหลดจะอยู่ใต้คลิปนะครับ เป็นลิงก์ APK เอาไปติดตั้งนะครับผม อืม อันนี้กว่าจะทำ quest เสร็จก็อีกนานพอสมควรนะครับ ดังนั้นก็เอาไว้ประมาณเท่านี้นะ ยังไง เอ่อ ถ้าผิดพลาดอะไรตรงไหนนะครับ ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ อืม ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมขอฝากไว้เท่านี้เลยก็แล้วกันนะครับ ไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ครับ ไปแล้ว สวัสดีทุกคนจ้า